สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาชมบอนสีตอน เช้าๆน้ำค้างลงนะคะ ดูสวยมากค่ะเพื่อนๆเลยนำมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะก็เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะคะมีหลายสีนะคะ แต่แสงมันอาจจะย้อนนิดนึงนะคะ นะคะ เช้าๆนี่สวยมากเลยน้ำค้างก็อยู่บนใบบอน นะคะ มันมองยากนิดนึงนะคะย้อนแสงรู้สึกว่า นะคะ ช่วงเช้าๆสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เขาแตกเร็วมากเลย โดน โดนฝนนะคะก็เลยสดชื่นนิดนึงนะคะ ให้เห็นกันชัดๆนะคะ อันนี้ฮุกหลงนะคะ แสงมันจะย้อนนิดนึงนะคะเพื่อนๆแต่ว่าจริงๆแล้วสวยนะคะ แสงมันจะย้อนนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ บอนสียามเช้าแดดส่องวันอาทิตย์ ที่ทำคลิปนี้ก็เตรียมตัวจะออกไปข้างนอกเลยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะ เพิ่งเดินมาเห็นว่าน้ำค้างเกาะใบบอนแล้วมันสวยมากก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะ มองไม่เห็นน้ำค้างนะคะเพราะว่า มันไกลจากกล้องนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เพราะว่าแสงมันจะช่วงเช้าจะถ่ายยากนิดนึงนะคะ สดมากค่ะใสมากเลย เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนะคะ แสงแดดจะส่องนะคะ น้ำค้างกลิ้งบนใบบอนนี่ค่ะ เหมือนน้ำกลิ้งในใบบอนเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยเขาเรียกน้ำกลิ้งในใบบอน เนี่ยค่ะ น้ำกลิ้งบนใบบอนนะคะ ช่วงเช้าเช้า ต้นนี้จะมี ลูกมันนะคะ ตอนนี้พ่อหัวนะคะ อันนี้ก็เลยขึ้นมาแซมกับ สีขาวสวยมากค่ะ สีเขียวกับสีขาวนะคะ หัวมันหล่นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลยมันขึ้นมาสวยมากเลย นี่ค่ะ นี่คือเจ้าแม่ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ฮกหลงนะคะ ฮกหลง อันนี้เริ่มแตกหน่อนะคะ เพราะว่ามันช่วงหน้าแล้งจัด ก่อนหน้านี้โดนแดดเยอะนะคะ เนี่ยเริ่มแตกกอนะคะ ต้นนี้ที่ มันต้นตอนถอนมามันไม่ไม่มีรากนะคะ มีแต่ อ่า เหมือนว่าหัวมันขาดนะคะ ก็เลยมาปลูกแล้วเนี่ยคือได้ผลแล้วนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ ต้องดูหนอนนะคะ เช้าๆเนี่ยหนอนก็มากิน นี่ไง ไปแล้วค่ะหนึ่งใบ เพิ่งมาเห็นนะคะ เพราะว่า ติดธุระ อยู่หลายวัน นะคะ ก็เลยทำคลิปไม่ได้ ดีเท่าที่ควรนะคะ อันนี้ก็คือไก่สุดสงวนนะคะ สดใสมากเลยค่ะ ยามเช้านะคะ นี่ค่ะ นี่ฮกหลงนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆ ที่เพิ่งเพาะแล้วก็ กัดสีนะคะ แล้วก็นี่ดู ต้นเล็กนิดเดียวแต่แตกหน่อเต็มเลย เนี่ยค่ะ ใช้สูตรที่เคยทำสูตรก่อนๆนะคะ ลองทำดูก็เลยเออโอเค เขาแตกดีนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ แตกดีนะคะ ก็เลย ทำสูตร ที่ดูแลให้เพื่อนๆอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ถ่ายด้านหลัง แต่ใบเขาจะอยู่ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ แก่แล้วนะคะ เก็บไว้เพาะ
โอ้ไปซื้อก็มีรังใหม่เลยที่ว่า
นี่ค่ะ นี่ก็สีชมพูนะคะ เนี่ยเผลอไม่ได้นะคะ ต้องดูแลยามเช้าก็ต้องเดินมาดู ไม่งั้นหนอนนะคะ มันมีหนอนเหมือนกัน หลงอยู่ ดูดูอันนี้สวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยน้ำกิ้งมันใบบอนเลยนะคะ สวยมาก ต้นนี้คือปลูกออกมาแล้วสีมันจะแบบสวยกว่าเพื่อนเลย มันแปลกๆนะคะ กรุงเดนมาร์กนะคะเนี่ย แต่มันเหมือนจะกลายแล้วนะคะ มันเหมือนจะกลายแล้ว สวยค่ะต้นนั้นนะคะ เหวี่ยงกล้องเร็วนิดนึงนะคะ เดี๋ยวโดน <laughs> ขอโทษด้วยค่ะ อันนี้คือ แตกเยอะค่ะ อันนี้คือแตกกอเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งสีขาวสีแดงนะคะ เช้าๆนี่สดชื่นนะคะ ตื่นเช้ามานี่ต้องเดินมาชมต้นไม้ก่อนเลย เดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้สวยมาก รักมากที่สุดเลย นี่ นางฟ้า เขาสวยมากเลยค่ะ ดู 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 ดูค่ะ ใบใหญ่เหมือนปีกกินรี เหมือนปีกกินรีจริงๆเลยค่ะ สวยมากเลยต้นนี้ นะคะ ตอนซื้อมา ต้นนี้ตอนซื้อมาเนี่ย ใบขนาดนี้เองนะคะ ใบขนาดนี้นะคะ ตอนซื้อมาสองใบนะคะ ซื้อมาตอนนั้นสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ ต้นนี้ ซื้อมาใบแค่นี้จริงๆค่ะ นี่ค่ะ เอามาเลี้ยงแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ สวยมากค่ะ ให้เห็นเลยนะคะ ต้นนี้โชว์นิดนึง สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ ใบใหญ่มากเลย ใหญ่จริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะต้องหันไปหาแสง นี่ค่ะ นี่ใบนี้ใหญ่มากเลย เพิ่งออกมาแล้วสีสวยมาก แวววับเลยค่ะ นี่ค่ะ เหมือนนางฟ้าเลยนะคะ มาอยู่ใกล้ๆนางสีขาวนี่คือแบบ ชอบมากเลยค่ะ ดูนะคะ ดูค่ะ จะย้อนแสงนิดนึงนะคะ ช่วงเช้าๆ แต่สวยค่ะ ถ้ามาเห็นจริงๆแล้วจะสวยมาก คือเยอะนะคะ เยอะ ส่วนมากไม่ ไม่ค่อยได้ ดูแลช่วงนี้ยุ่งอยู่หลายวันนะคะ แล้วก็เพิ่งต่อสปริงเกอร์เสร็จ แต่พอดีฝนตกให้เขาเลยสดชื่นนะคะ ดูดูดูนิ้วปักโพเงินนะคะ กวักโพเงินก็สวยนะคะ ดู แตกเต็มเลยนะคะ สวยมาก สีซ้ำๆกันนะคะ แต่มันเยอะ ถึงจะบอนบ้านๆแต่ก็สวยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า อ่า ไม่ ไม่ได้เล่นต้นแพงๆนะคะ เพราะว่าก็ชอบบอนบ้านๆแบบนี้แหละ เราปลูกเท่าที่มีไปก่อนนะคะ สำหรับคนที่จะสะสมบอน ที่จะเลี้ยงบอนนะคะ ก็แนะนำว่าเอาบอนบ้านๆแล้วก็ค่อยขยายเอานะคะ ปลูกเยอะๆมันก็สวยนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> กำลังจะออกไปข้างนอกพอดีนะคะ ก็เลยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ